เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ ทั้งข่าวสารและโฆษณา เช็คให้ชัวร์ก่อนนะ ก่อนใช้ก่อนแชร์ บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าวสาร โซเชียลวิทยุทีวี รับรู้ต้องมีวิจารณญาณ คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้า
ไจ้ใค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการไจ้ไค่เล่าเจ้าวันนี้ต้องจะรายงานตัวแหมแล้วเหมือนเดิมอย่างเก่าเจ้ากับสถานีวิทยุใกล้บ้านและการไลฟ์นะเจ้าซึ่งผ่านไปตามเพจหลายเพจโอ้ทั่วประเทศไทยแล้วเจ้าบัดเดี๋ยวนี้รู้สึกเปิงอกเปิงใจ <laughs> ขอบคุณนะเจ้าที่จะกดไลค์กดแชร์กันในวันนี้เลยเนาะและสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังต้องบอกว่ารับฟังเนาะผ่านทางหน้าปัดวิทยุนะเจ้ากับ สถานีที่ร่วมลิงก์รายการกว่า35สถานีขอบพระคุณงามๆเลยนะจ๊ะวันนี้ประกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์24ธันวาคมพ.ศ. 2564เจ้าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟเนาะก็คือก่อนวันคริสต์มาสแต่ถ้าอู้ถึงบ้านเฮาถ้าจะว่าปีใหม่บ้านเฮาก็จะว่าวันดาเจ้าวันนี้ เฮาก็จะม่วนงานสันเล้ากันไปเนาะทีนี้ก็ขอ แสดงความสุขนะเจ้าส่งความสุขจากใจไปให้กับคริสตศาสนิกชนทุกท่านกันเลยเจ้าเนาะขอให้ม่วนงานสันเล้ากันไปแล้วก็จัดปาร์ตี้หรือจัดงานเลี้ยงในรูปแบบของ มาตรการของโควิด -19 กันอย่างเข้มงวดเข้มข้นตัวกันแล้วกันนะเจ้าโอมิครอนก็มาติดๆเต้าๆละรู้สึกใจบดีเพราะฉะนั้นบดีลืมเจ้าหน้ากากอนามัยใส่ไว้ตลอดเวลาเว้นระยะห่างกันตัวนะเจ้าเฮาก็จะมีปาร์ตี้แบบม่วนๆที่เฮาจะสามารถปลอดภัยกันได้เนาะด้วยความห่วงใยนะเจ้าและช่วงนี้สนับสนุนโดยแน่นอนเลยเจ้านี่เลยโครงการไว้เก่าหูเต้าตันสื่อนะเจ้าสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และสนับสนุนโดยคุณผู้ฟังทุกท่านเจ้าที่อยู่เป็นคู่เป็นกิมกันมาโดยตลอดวันนี้คนตั้งข้างปฏิบัติภารกิจหน้าที่ตังอื่นตังไก่เจ้าบ่ได้มีโอกาสมานั่งกู้กระจงในวันนี้แต่ก็ยังคงฝากข้อมูลดีๆมาให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเหมือนเดิมอย่างเก่าเนาะเอาละ ปากันกับใจไข่เล่าตึงเตื้อนะเจ้า3เรื่องราว3เหตุการณ์สำคัญนั่นก็คือข่าวบิดเบือนข่าวปลอมแล้วก็ข่าวแต๊จะมีอะไรอย่างกันพ้องเฮามาตั้งเก้ากันเลยดีกว่าเจ้าว่ากินยาคุมฉุกเฉินเดือนละ2เตื้อมีผลข้างเคียงกระตุ้นเซลล์มะเร็งและกระทบต่อหังไข่แล้วก็มดลูกกำลังเก่าหัวขยันขยันบ่เคยมีประสบการณ์การกินยาคุมกำเตือเจ้าก็เลยจะต้องนำข้อมูลนี้มาตีแผ่ให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันเนาะกรณีมีการเตือนเรื่องของการกินยาคุมระบุว่ามีแชร์ข้อมูลกันเจ้ายาคุมฉุกเฉินกินเดือนละ2เตื้ออันเนี้ยจะส่งผลกระทบ มีผลข้างเคียงรุนแรง กระตุ้นเซลล์มะเร็งเจ้า กระทบผังไข่แล้วก็มดลูก ซึ่งตางสถาบันมะเร็งแห่งชาติเจ้า เปิ้นก็มีก๋านชี้แจงเถิงข้อเท็จจริงว่า ยังบ่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่า ก๋านกิ๋นยาคุมฉุกเฉินสองเตื้อต่อเดือน มีผลต่อก๋านกระตุ้นเซลล์มะเร็ง แต่กันถ้าว่าร่างก๋ายได้ฮับปริมาณฮอร์โมนเข้าสู่ร่างก๋ายนักล้ำไป โดยเฉพาะแม่ญิงเนี่ยนะเจ้า จะส่งผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ในร่างก๋าย มีอาก๋านผิดปกติเนาะ แล้วก็จะมีโอกาสเกิดอาก๋านบ่พึงประสงค์นักขึ้นเจ้า หรืออาจจะมีผลข้างเคียงหลังจากตี้กิ๋นยาเข้าไป บ่ว่าจะเป๋นก๋านเจ็บต๊องน้อยนะเจ้า หรือว่ามีเลือดออกตางช่องคลอดเนาะ ประจ๋ำเดือนมาบ่ปกติเจ้า เพราะฉะนั้นแม่ย่าแม่ญิงทุกท่านเจ้า และไอ้ฉุกเฉินกับบ่ฉุกเฉินนี่มันต่างกั๋นอย่างใดคะ หมอจุ้งจาเนาะ ยาคุมจะมียาคุมแบบปกติเจ้า ตี้กิ๋นวันละเม็ด เม็ด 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 เม็ดนั่นเนาะ ต๋ามก๋านเดินทางของฮอร์โมน และแหมอย่างนึ่งก็คือยาคุมฉุกเฉิน กิ๋นบ่ดิดบ่เดี่ยว ในกรณีตี้เฮาอาจจะพลาดนะเจ้า กับกิจกรรมบางอย่าง กับกู้ฮัก หรืออาจจะบ่ใจ้กู้ฮักก็จ้างเต๊อะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป๋นข้อมูลทางก๋านแพทย์ สามารถไปติดต่อสอบถามกั๋นได้เลย และทีนี้เนี่ย ไอ้ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยเจ้า จะใจ๊เพื่อป้องกันก๋านตั้งต๊องตี้บ่พึงประสงค์อย่างตี้จุ้งบอกกั๋นไปเนี่ยเนาะ ซึ่งจะควรจะกิ๋นทันทีภายใน 72 ชั่วโมง ถ้าเกิดเหตุอะหยังขึ้น แต่ว่าตั๋วยาเจ้า จะถูกสังเคราะห์เฮียนแบบมาจากฮอร์โมนตี้เป๋นฮอร์โมนกลุ่มโปรเจสติน สังเคราะห์เลียนแบบฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนตี้อยู่ในร่างกายของแม่ญิง จะยับยั้งก๋านตกไข่ของแม่ญิงกั๋นไปเจ้า บางรายถ้าเกิดว่ากิ๋นแล้วปั๊บ อาก๋านก็จะมาเลย บ่ว่าจะเป๋นเมาหัว ไข้ฮากไข้ต๊นนะเจ้า เจ็บต๊องน้อยเนาะ แล้วก็ประจ๋ำเดือนมาบ่ปกติ ดังหั้นเปิ้นก็เลยบอกว่าแนะนำหื้อฉุกเฉินก็คือฉุกเฉินเต้าอั้น จื้อบอกอยู่แล้วว่ายาคุมฉุกเฉินเจ้า และตี้สำคัญก็คือควรจะกิ๋นต๋ามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อความปลอดภัยในประสิทธิภาพของการป้องกันสูงสุด ทีนี้เนี่ย ข้อมูลตี้ว่ามาจะเอี้ย คนตี้ก็หากิ๋นยาคุมฉุกเฉินไป หรือเฮาแชร์ส่งต่อไป ก็จะส่งผลทำหื้อเปิ้นอาจจะยังบ่ได้เกิดเหตุกับผลข้างเคียงหรอกเจ้า แต่ว่าเปิ้นจะใจ๋บ่ดี อาจจะเป๋นลมเป๋นแล้งไปก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้คือข่าวบิดเบือน บ่ดีส่งต่อเด็ดขาดเลยเน่อเจ้าคุณผู้ฟัง อ่ะ มาเถิงข่าวนี้ จั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่า กิ๋นผักกาดขาวเป๋นประจ๋ำ จ้วยฮักษาอาก๋านตับอักเสบแน่นอน ผักกาดขาวนี่ถ้าเวลากิ๋นชาบู หมูจุ่ม ปิ้งย่างเนาะ หรือว่าเอาผัดส้มกำเดียวใส่น้ำป๋านี่ก็ลำเจ้าคุณผู้ฟัง หรือจะเอาฮองป๋านึ่งก็ได้นะ อันนี้ลำเหมาะขนาดเลยเจ้า โห แล้วกิ๋นเป๋นประจ๋ำนี่จ้วยฮักษาอาก๋านตับอักเสบเลยกา กรณีมีก๋านโพสต์นะเจ้า สูตรก๋านแป๋งผักกาดขาวกิ๋น แนะนำว่ากิ๋นผักกาดขาวเป๋น เปิ้นฮ้องว่าหยังอะเจ้า หื้อหักผักกาดขาวเป๋นติ้น เป๋นติ้น เป๋นชิ้น เป๋นชิ้นเนาะ แล้วเอาน้ำต๋าลทรายใส่ เอาน้ำส้มซีอิ๊วใส่ เอาเกลือเหยาะแหหน้อย อันกวนๆๆ หื้อเข้ากั๋น หมักละไว้ประมาณ 10 นาที และถ้าเวลากิ๋นก็จะสามารถจ้วยฮักษาอาก๋านตับอักเสบ เอาละค่ะ จะอี้ก็เป๋นหมี่จุ้งก็กิ๋นก็ใส่ในป๋านึ่งนะเจ้า หรือบ่อั้นก็กิ๋นแบบจิ้มจุ่มปิ้งย่างเนี่ยเนาะ ตังกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเปิ้นได้ตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงข้อมูลว่า ณ บ่าเดี่ยวนี้นะเจ้า มีข้อมูลบ่ปอตี้จะสรุปว่าก๋านกิ๋นสูตรเนี้ย จะฮักษาอาก๋านตับอักเสบได้ก็คือเอาผักกาดขาวมาโกะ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 กะ คุณผู้ฟัง เอาน้ำต๋าลทรายเข้าใส่ เอาน้ำส้มเข้าใส่ ซีอิ๊วเข้าใส่ เกลือพอกแหหน้อย แล้วก็กิ๋นไปเต๊อะ กิ๋นเป๋นประจ๋ำเจ้า หมักไว้ 10 นาทีแล้วก็กิ๋น ทีนี้เปิ้นก็เลยบอกว่า ผักกาดขาวเนี่ยนะเจ้า มีวิตามินซีนักเลย เปิงกับก๋านกิ๋นในหน้าหนาวเนาะ จะได้บ่เมื่อยกั๋นไป มีสารฟลาโวนอยด์นะเจ้า มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งบางชนิด ทีนี้งานวิจัยศึกษาในสัตว์ทดลอง เน้นย้ำในสัตว์ทดลอง ก๋านเอาผักกาดขาวมานะเจ้า หื้อกิ๋น อาจจะจ้วยย่อยอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็ต่อต้านก๋านอักเสบ ลดความเสี่ยงต่อก๋านเกิดโรคของระบบทางเดินอาหาร ทีนี้ตี้เปิ้นบอกว่าก่อนกิ๋นเป๋นประจ๋ำเนี่ย ฮักษาอาก๋านตับอักเสบ คุณผู้ฟังเจ้า ผักกาดขาวบ่ใจ้ยาเน่อ เน้นย้ำ ผักกาดขาวคือของกิ๋น มันคือผัก กิ๋นไปแล้วก็บำรุงร่างก๋าย มันก็มีสารอาหารต่างๆ ตี้อยู่ในผักนั่นแหละเจ้า แต่ถามว่ากิ๋นแล้วมันฮักษาโรคก่อ เจ้าขอใส่หัวมนแกวดก่อนนะเจ้าว่า อาหารก็คืออาหาร อาหารบ่ใจ้ยา แต่ถ้าเกิดว่าเฮากิ๋นอาหารถูกสัดส่วนครบห้าหมู่เจ้า คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน วิตามิน เกลือแร่ ถ้าเฮากิ๋นครบถ้วน อันเนี้ยเฮาจะส่งผลทำหื้อเฮาบ่ได้ป่วย บ่ได้ไข้เนาะ แต่ก๋านเจ้าหม้อกิ๋นผักกาดขาวบ่ได้และฮักษาตับอักเสบ <laughs> เป๋นข้อมูลตี้ผิดเน่อเจ้า คุณผู้ฟัง บ่ดีส่งเรื่องนี้แชร์ไป ไปละไปเรื่อยนะ มา เรื่องต่อมาเจ้า คณะรัฐมนตรีอนุมัติคนละเกิ่งเฟส 4 ตั้งเก๊าเดือนมีนาคมและก็เมษายน แต่ก็ คณะรัฐมนตรีนะเจ้า มีมติหันชอบโครงการคนละเกิ่งเฟส 4 เจ้า เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ ทีนี้โครงการคนละครึ่งหรือคนละเกิ่งระยะที่ 3 กำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 นี้ และก็คาดการณ์ว่านะเจ้า จะมีงบประมาณเหลือจากคนละเกิ่งระยะที่ 3 ประมาณหมื่นล้านเจ้า แล้วก็คาดการณ์ว่าจะตั้งเก๊าแอ้ค่ะแม่ใหม่ เฟส 4 ในเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนปีหน้าปี 65 นะเจ้า เป๋นระยะเวลา 2 เดือน อันนี้ก็เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ ฮักษากำลังซื้อ แล้วก็นี่คือก๋านเติบใหญ่ตางเศรษฐกิจดีขึ้น ยอดผู้ลงทะเบียนคนละเกิ่งเฟส 3 มีอยู่ 28 ล้านคนนะเจ้า ซึ่งยัง ผู้ตี้บ่ได้ฮับสิทธิ์ก่อ หรือใจ๊วงเงินบ่ครบก่อ อาจจะมีหื้อมีเงินเหลือปอไปยังเฟสตี้ 4 ได้เนาะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็เลยบอกว่า อ๋อ เป๋นข่าวแต๊ว่ะ เพราะฉะนั้นใผตี้มีคนละเกิ่งอยู่แล้ว หรือกำลังจะแอ้ขะแม่แม่กอย สมัครคนละเกิ่งกับเปิ้น ตั้งเก๊าเดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 มีข่าวสารจุ้งจะนำมาเอิ้นหื้อแน่นอน เพราะฉะนั้นข่าวนี้เป๋นข่าวจริงเน่อเจ้า แหมก้ำนึ่งก่อนตี้จะไปยังเรื่องราวอื่นๆ อันนี้น่าสนใจเจ้า นั่นก็คือ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สามารถฉีดวันเดียวกั๋นกับวัคซีนโควิด-19 กา นะฮะ ทางด้านนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ เจ้าอธิบดีกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เปิ้นเอิ้นมาว่า กรมควบคุมโรคขอเจิญจวนหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ็ดกลุ่มเสี่ยงเจ้า บ่ว่าจะเป๋นแม่มานตี้มีน้องอยู่ในต๊องนะเจ้า 4 เดือนขึ้นไป หรือน้องแอ้นะเจ้า 6 เดือนถึง 2 ขวบ แล้วก็ผู้ตี้มีโรคเรื้อรัง จะบ่ว่าจะเป๋นปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ๋ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งตี้อยู่ในระหว่างก๋านหื้อเคมีบำบัด แล้วก็เบาหวาน ว่าไปถึงผู้สูงอายุ อายุ 65 ปี๋ขึ้นไป ผู้พิการตางสมอง โรคทาลัสซีเมีย โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะเจ้า และก็ผู้ตี้ติดเจื้อ HIV รวมไปถึงผู้ตี้มีน้ำหนักนักกว่า 100 กิโลกรัมนะเจ้า เปิ้นบอกว่าสามารถเข้าฮับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เนื่องจากว่าต๋อนเนี้ยหน้าหนาว คือโรคไข้หวัดปกติต๋ามฤดูกาล ไข้หวัดใหญ่ก็มากั๋นแล้วสนั่นปั่นปื๊น เยียะหื้ออากาศหนาวเย็นลง และอาจจะเยียะหื้อเกิดโรคระบบทางเดินหายใจได้นักขึ้น ดังนั้นกลุ่มเสี่ยงนะเจ้า ก็มีความเสี่ยงนักขึ้นหลายเต้าตั๋ว เพราะฉะนั้นเจ็ดกลุ่มเสี่ยงเนี่ยสามารถไปฉีดได้เจ้าคุณผู้ฟัง และสามารถฉีดพร้อมกับวัคซีนโควิด-19 ได้ในเตื้อเดียวกั๋น เพื่อนะเจ้า ป้องกันก๋านเกิดโรคปอดบวม แล้วก็ยังช่วยลดความรุนแรงของโรคกั๋นได้ตวย เพราะฉะนั้นข่าวนี้เป๋นข่าวตี้ถูกต้องเน่อเจ้า ใผตี้ได้ยินข่าวนี้แล้วก็สามารถบอกต่อกั๋นได้เนาะ ส่วนใผตี้ยังกึ๊ดใจ๋ผ่อก่อน แม่นกาบ่แม่นกา แต๊กาบ่แต๊กา บ่ฮู้ อันนี้คือบ่เป๋นหยังเจ้า เฮาแค่บ่กดแชร์ต่อ อันนี้ก็ถือว่าเฮาได้ปฏิบัติตั๋วเป๋นพลเมืองตี้ดีสุดยอด ยกนิ้วหื้อแล้วนะเจ้า อ้าว สนั่นปั่นปื๊น แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังปะหันเรื่องราวตี้จุ้งบ่ได้บอกได้กล่าวมาเนี่ย แต่หันว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะเจ้า หรือหันว่ามันเป๋นก๋านโฆษณาโอ้อวดเกินแต๊ มันเกินล้ำไป อันนี้ฮับบ่ได้แน่นอน เอ้า สามารถจี้แจ้งนะเจ้า หรือว่าร้องเรียนสายด่วนกั๋นได้ตี้ อย. 1556 นะเจ้า เน้นย้ำ 1556 เน่อ ฝากกั๋นเอาไว้ตวยเจ้า อ่ะ มาถึงเรื่องตี้น่าสนใจ๋ ซึ่งคุณผู้ฟังก็สามารถติดต๋ามได้ตางเพจของวัยเก๋ารู้เท่าทันสื่อนะเจ้า หรือตางเพจของศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินจริงเนาะ วันนี้จุ้งขออนุญาตนำเสนอเรื่องดีๆ อยู่ประมาณสักสองสามเรื่อง เรื่องแรกเรื่องเก่าเจ้าคุณผู้ฟังว่า มันมีกำว่าอะหยังพ่องนะ ตี้เฮาอะฟังแล้ว หันแล้ว อ่านแล้ว มันบ่ใค่ท่าสักเต้าใดเจ้า นั่นก็คือเป๋นกำตี้ อย. อะห้ามใจ๊ กำโฆษณาตี้เกินแต๊ ซึ่งมันมีกำแล้วก็ข้อความในก๋านผลิตโฆษณาเครื่องสำอาง อย่างเช่น ฮักษา ขาวแน่ ขาวเวยๆ เลย ฮักษาฝ้าอิ ขาวชัวร์ อิหลอ ป้องกัน ทันใจ ปราบสิว ทันที กระชับสัดส่วน ยับยั้ง สลายฝ้า ผอมเนี่ย เห็นผลทันที ลดกลิ่น ระงับกลิ่น เห็นผลจุดๆๆๆ วัน เห็นผลภายใน 3 วัน อันนี้มันก็มันเกินล้ำไปบอกคุณผู้ฟัง กระตุ้น ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย รับประกัน หน้าเรียว ป้องกันการเกิดสิว ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ไม่มีผลข้างเคียง อันดับ 1 ลดการอักเสบของสิว ซึมลึกระดับเซลล์ อีลู ทำจากธรรมชาติ 100% อี้วะ คุณผู้ฟังเจ้า อะหยังในโลกนี้ สีท่าจะบ่มีหยัง 100% ควบคุมการทำงานจากจุดๆๆๆ เป๋นข้อมูลตี้แบบอ้างถึงอะเจ้า คุณผู้ฟัง ต้านอนุมูลอิสระ รักษาโรคผิวหนัง นั่น แจ้งเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินแต๊ กันถ้าว่ามีกำเหล่านี้ตี้คุณผู้ฟังได้ฮู้ได้หันได้ยินได้ฟังกั๋นมาเลยเน่อเจ้า ไปกั๋นตี้เฟซบุ๊กศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินจริง หรือเฟซบุ๊กหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค หรือเฟซบุ๊ก FDA ไทยเชียงใหม่ หรือสายด่วน อย. 1556 อันเนี้ยค่อนข้างง่ายเจ้า แต่ถ้าเกิดว่าจ๋ำบ่ได้อะ จ้องจาสักหลอบๆๆ บ่ตัน เฮ้ย เยียะใดนะ บ่าเดี่ยวนี้ เข้ามาผ่อตี้เพจวัยเก๋ารู้เท่าทันสื่อเจ้า ซึ่งภาพกราฟิกตี้คุณผู้ฟังได้หันในไลฟ์บ่าเดี่ยวนี้ ก็จะมีหื้อหัน แล้วก็บันทึกอยู่ในหั้น เฮาสามารถตี้จะส่งต่อ หรือจวนเจ้าหมู่เจ้าฝูงเข้ามาในเพจของเฮาก็ได้ แล้วก็มีข้อมูลพิเศษอันนี้หื้อคุณผู้ฟังได้ติดต๋ามเนาะ ฝากกั๋นเอาไว้ตวยเน่อเจ้า อ้าว และตี้พลาดบ่ได้กั๋นแหม หลังจากตี้เฮาฮู้ละว่าสรรพกำเหล่าเนี้ยมันเป๋นกำตี้ฟังแล้วมันบ่ใค่ท่าสักเต้าใด แล้วเฮาจะเยียะอย่างใดดีอะ กันถ้าเฮาไปเปิดไปผ่อไปหัน ลองสังเตื้อมันได้ฟัง มันได้ยิน มันได้หัน หูมันก็ตูบเอเนาะ คุณผู้ฟังเจ้า ขายยาออนไลน์เนี่ย แต๊ๆ แล้วผิดกฎหมายนะ ถ้าเกิดว่าเฮาได้ไปหัน หรือเฮาได้ยินนะเจ้า ตางสื่อโซเชียลต่างๆ หรือว่าจากตางสื่ออย่างใดก็จ้างเต๊อะ ก๋านขายยาออนไลน์ผิดกฎหมายแต๊ๆ เปิ้นห้ามขายยาตางอินเทอร์เน็ตนะเจ้า ห้ามขายยานอกสถานตี้ตี้ได้ฮับอนุญาต เฮาไปซื้อยาไหนอ่ะ แน่นอนเจ้า ต้องฮ้านขายยาเนาะ ตี้มีเภสัชกรอยู่ประจ๋ำ และตี้สำคัญก็คือเปิ้นห้ามขายตึงยาแผนปัจจุบัน ห้ามขายตึงยาแผนโบราณเจ้า อย่างตี้สามก็คือเสี่ยงอันตราย กันถ้าเกิดว่ายาตี้ได้มาเนี่ย เฮาซื้อไปแล้วเรียบร้อยสลำ โอ้ ซื้อมาละ เปิ้นส่งมาหื้อละ กดซื้อไปละ โอนสตางค์ไปละ เฮาอาจจะได้ยาปลอมก็ได้ บ่ดีกิ๋นนะเจ้า สำหรับท่านใดตี้ฟังอยู่บ่าเดี่ยวนี้ บ่ตันละ จุ้งจาเฮ้ย อี่แม่สั่งมาแล้วเรียบร้อย อี่ป้อสั่งมาแล้วเรียบร้อย อี่ป้ออี่แม่ก่ำลังจะเปิดกล่องจะกิ๋นนี่ละ อาจจะเสี่ยงอันตรายถ้าว่าได้ยาปลอมนะเจ้า อย่างตี้สี่ก็คือ กันถ้าว่าได้มาแล้วเนี่ย มันอาจจะเสื่อมคุณภาพเจ้า <laughs> เตออกมาเม็ดมันยุ่ยเลยเป๋นเม็ดจะดีแล้วก็มันเหนียว มันเนอะ มันไหน มันเป๋นผงไปเหีย มันบ่เป๋นรูปแบบเดิม นี่คือมันมีความเสื่อมคุณภาพเจ้า และจะมีผลข้างเคียงกั๋นถ้าว่ายังกิ๋นอยู่เนาะ และส่งผลอันตรายถึงแก่ชีวิตเน่อเจ้า และอย่างตี้ห้าก็คือมีข้อยกเว้นเนาะ สำหรับยาสามัญประจ๋ำบ้าน อย่างเช่นพิมเสนกา ยาดมกาเนี่ยนะเจ้า อาจจะสักเล็กสักน้อยอะ แต่บางสิ่งอย่างตี้เฮาเกยกั๋นอยู่มาเนี่ย เหมือนแบบ เฮายาดมเอามาไว้ดมบ่ได้ลอนะเจ้า บ่ได้กิ๋นลงไปหรือบ่ได้ตาเนาะ อาจจะแยงกอยผ่อเพื่อตี้จะเฮาได้มาเนี่ยถูกต้องก่อ มันมีส่วนผสมอะหยังอย่างอื่นก่อ ซ้ำคนแบบดมก็พิมเสนอย่างเดียว แต่สิ่งตี้เฮาซื้อมามันผสมอย่างอื่นมาลอ มันอาจจะเยียะหื้อลม มันบ่ถูกลมเฮาก็ได้เนาะ เออะขว้าง เออะขว้างเยียะใดน่ะเนาะ ร้านขายยาออนไลน์ บ่แต๊บ่ว่าบ่ถ้า ไปหาร้านขายยาตี้มีเภสัชกรประจ๋ำ แล้วก็รูปลักษณ์รูปแบบฮ้านนะเจ้า น่าเจื้อถือได้เนาะ ยาบ่อยากคุณผู้ฟังว่าไปว่าเล่นๆ เน่อ นะเจ้า ฮู้ก่อนตี้จะโดนยับเน่อ ก๋านขายยาออนไลน์บ่สามารถจะทำได้นะเจ้า เพราะว่าพระราชบัญญัติยาปี๋พุทธศักราช 2510 เนี่ย มีก๋ำหนดว่าก๋านขายยาจะต้องบ่ขายนอกสถานตี้ตี้ก๋ำหนดไว้ในใบอนุญาตเต้าอั้น ดังนั้นแล้วก๋านขายยาในอินเทอร์เน็ตนะเจ้า ถือว่าเป๋นก๋านขายยานอกสถานตี้ตี้เปิ้นบ่อนุญาตเนาะ แจ้งเรื่องร้องเรียนกั๋นได้นะเจ้า โฆษณาโอ้อวดเกินจริง ตี้นี่เลย เฟซบุ๊ก ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินจริงนะเจ้า แล้วก็เฟซบุ๊ก FDA เชียงใหม่ หรือเฟซบุ๊กหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค หรือกึ๊ดใจ๋อะหยังบ่ออกก็ 1556 โทรเลยเจ้า คุณผู้ฟัง ง่ายๆ กั๋นเลยเนาะ อ้าว ซัดมาหลาบๆ เวล่ำเวลามีตั้งใดแล้วก็บ่ฮู้ เพราะว่าจุ้งจะก่ำลังจะส่งต่อไปยังน้องๆ นะเจ้า เยาวชนคนรุ่นใหม่จากโฮงเฮียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย เปิ้นได้เข้ามาฝึกประสบการณ์เจ้า ก๋านผลิตสปอตโฆษณา ในรูปแบบของสกู๊ปหื้อความฮู้ว่าก๋านผลิตเป๋นลักษณะจาอี้เน่อ แล้วเปิ้นก็ไปค้นคว้าเรื่องราวกั๋นมานะเจ้า ซึ่งน้องๆ ก็มาจากโครงการจิ๋วตาไว เด็กวัยมันรู้เท่าทันสื่อเนี่ยเนาะ มาฝึกประสบการณ์และเรียบร้อยก็มาทดลองนะเจ้า ในก๋านออกอากาศแต๊ ซึ่งจุ้งก็นำเอาคลิปเหล่านี้มาฝากกั๋น ไปฟังผ่อกอยแล้วเจ้าว่า น้องๆ จากเรยีนาเปิ้นว่าอย่างใด น้องๆ บ่ได้ละ ต้องบอกว่าลูกๆ หลานๆ <laughs> ลูกๆ หลานๆ เปิ้นว่าจาใดเจ้า เกี่ยวกับสื่อโฆษณาตี้เปิ้นซัดตะหัน บ่ว่าจะเป๋นกำอวดอ้างต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นผลิตภัณฑ์ตี้มาตางสื่อโซเชียลต่างๆ และเด็กละอ่อนเปิ้นมีกำกึ๊ดเรื่องนี้อย่างใด ไปฟังกั๋นเลยเจ้า เอาละค่ะ แล้ววันนี้ยินดีต้อนรับเลยนะคะ สำหรับน้องๆ นักเรียนคนเก่งจากโครงการจิ๋วตาไว เด็กวัยมันรู้เท่าทันสื่อจากโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย เย้ ขอเอฟเฟกต์หน่อยค่ะ นี่เห็นไหม เอฟเฟกต์ของจริง <laughs> นะคะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวนะคะพี่ต้องจะให้แนะนำตัวกันกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามชมทางไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้รวมไปถึงทางหน้าปัดวิทยุกันด้วยและรายการนี้เนี่ยนะคะ on air ไปอีกกว่า35สถานีทั่วเชียงใหม่ลำพูนเลยทีเดียวนะคะเริ่มต้นจากนู่นเลยลูกซ้ายมือสุดของพี่จุ้งเลยค่ะแนะนำตัวกันนิดนึง
สวัสดีค่ะ นางสาวรพิพักษ์ ไพพิสิทธิ์เบญจพลนะคะ จากโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัยค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะถัดมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวปานิสลาปาลีนะคะจากโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัยค่ะ
และซ้ายมือสุดแบบนั่งด้วยนะคะเรามี2ชั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ นางสาวชนิภาสุทธแสงค่ะ จากโรงเรียนเรนาชัยวิทยาลัยค่ะ
และที่ใกล้ที่สุดกับจุ้งที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจิรวรรณ โอฬารมณี จากโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัยค่ะ
เอาล่ะพวกเราใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยนะคะสวัสดีค่ะนางสาวปวิชยามาจากนี้ด้วยนะคะด้วยนะลดอายุตามน้องๆไปค่ะและแน่นอนค่ะเวลาเข้ามาสู่ในช่วงเวลาของรายการแจ็คแค่เล่าทั้งทีสิ่งที่เรากระทำกันมาในทุกๆช็อตทุกๆแมตช์ของการฝึกประสบการณ์พิเศษที่นี้ค่ะพี่จุ้งอยากจะถามน้องๆเลยค่ะว่า เรื่องที่หนูสนใจตอนนี้ หนูมีแรงจูงใจพิเศษอะไรคะในการ ที่จะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะแรงจูงใจนะคะก็มาจากคือเราพบเห็นสื่อเหล่านี้ค่ะตามโซเชียลมีเดียต่างๆได้แบบเข้าถึงได้ง่ายมากทำให้เราอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงโทษหรือประโยชน์ของมันที่แท้จริงอะค่ะอาจจะมา
ค่ะ อืม
หลอกเราหรือว่า มาทำให้เราแบบ สนใจสื่อโฆษณานั้นโดยไม่รู้ถึงโทษจริงๆของเขาอะค่ะ
นั่นไงมูลเหตุจูงใจมาจากเดี๋ยวนี้เห็นชัดค่ะทั้งแบบสมาร์ทโฟน YouTube ลิงก์ต่างๆที่เขาส่งกันมาทางสื่อโซเชียลทั้งหมดทั้งมวลเลยทำให้น้องๆกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิถ้าเกิดมันมาแบบเรื่อยๆๆแบบนี้แล้วเกิดเพื่อนๆฉันแล้วก็คนรอบข้างฉันเนี่ยได้ไปประสบพบเจอแล้วเกิดเหตุจนได้ว่าไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่ นำมาใช้แล้วก็เกิดโทษกับตัวเองแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วในชีวิตความเป็นจริงมีไหมคะเรื่องราวนี้
มีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ส่วนตัวก็มีเพื่อนเป็นคนที่น้ำหนักเยอะนะคะแล้วก็เพื่อนเคยมาถามว่าแบบมีพวกยาลดน้ำหนักหรืออะไรที่แบบว่าอยากแนะนำไหมแต่ว่าส่วนตัวหนูก็ไม่แนะนำไปนะคะเพราะว่ามันอาจจะแบบว่าเป็นโฆษณาที่โอ้อวดก็ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเพื่อนเราอาจจะแพ้หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วก็เป็นห่วงก็ไม่อยากให้ใช้ดีกว่า
อื ม ค่ะ ทีนี้พอเพื่อนมาถามเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยพอเราปฏิเสธไป เพื่อนก็จะต้องแบบมีความรู้สึกนิดนึงแหละทำไมเธอไม่บอกฉันเนี่ยฉันอยากลดน้ำหนักเธอตัวผอมเธอไม่รู้หรอกว่าคนอ้วนมันรู้สึกอย่างไรหนูตอบเพื่อนว่ายังไงคะลูก
ค่ะหนูก็แนะนำให้เพื่อนไปเล่นกีฬาแทนแล้วก็ควบคุมอาหารแทน
เอาละทีนี้พอเจอเพื่อนที่แบบประสบพบเจอด้วยคนรอบข้างด้วยตัวเองจริงๆนะคะก็เลยจะต้องไปสืบค้นข้อมูลแหล่งต่างๆที่หนูไปหาข้อมูลเหล่านี้มาจากที่ไหนบ้างคะลูกคะ
จากพวกเว็บไซต์ต่างๆค่ะคือเราสงสัยอะไรเราก็ค้นหาได้ในพวก Google หรือว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆก็มีให้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวเหมือนกับประหนึ่งเสื้อที่เราใส่ในวันนี้นะคะจิ๋วตาไวเด็กวัยมันรู้เท่าทันสื่อนะคะทีนี้พอหนูผลิตเสร็จนะคะ สิ่งที่หนูได้ทำต่อไปนี้เนี่ยค่ะมัน อยากจะต่อยอดอะไรเพิ่มเติมไหมโอเคผลิตแล้วเปิดแล้วเพื่อนฟังแล้วเรียบร้อยหนูอยากเห็นอะไรต่อไปจากนี้บ้างคะลูก
เพื่อนรู้ว่าอ๋ออันเนี้ย รู้ว่า อันนี้โอ้อวดนะอันนี้ของจริงอันนี้หลอกเราหรือเปล่าแล้วก็สามารถเอาไปเผยแพร่ให้กับผู้คนที่อาจจะไม่รู้ก็ได้แบบเพื่อนตามครอบครัวเราหรือว่าเพื่อนตามที่เราไปเรียนที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเปิดให้กว้างกว่านี้ค่ะ
อืมอืม อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
ทำให้สังคมเราอาจจะรู้ว่าอ๋อเนี่ยหลอกลวงเรานะแล้วก็สามารถแจ้งเบาะแสได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างที่บอกกันไปเจ้าเฮามักจะกึดว่าละเด็กละอ่อนน่ะก็แค่ละเด็กละอ่อนอีป้ออีแม่เนี่ยอาบน้ำฮ้อนมาก่อนหูหมดอะ ก่อนข้าบ่ฮู้นะข้าตึงบ่เบ่งสู่ออกมาก่อนข้าบ่ฮู้ข้าบ่เลี้ยงสู่จนใหญ่ต้องฮอดบ่เดียวนี่เลาะอ่ะแต่คุณผู้ฟังฮู้ก็เจ้าว่าละเด็กละอ่อนเปิ้นก็ไปสืบค้นข้อมูลกันมาบัดเดี๋ยวนี้คือโลกเทคโนโลยีเนาะเปิ้นก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องกันมาเพราะฉะนั้นเวลาเปิ้นเอามาอู้เปิ้นเอามาบอกขอให้ได้เจื้อเปิ้นสักหน่อยเจ้าแล้วก็ลองถามเปิ้นลองกอยว่ากึดอย่างใดเกี่ยวกับโฆษณาต่างๆเหล่านี้แล้วเฮาในฐานะที่เป็นละเด็กละอ่อนจะพอกอย คนเฒ่าคนแก่อย่างเฮาอย่างใดเนาะอ้าวฟังเจ้า สมัยแต่ก่อนกับสมัยบัดเดียวบ่เหมือนกันเมื่อก่อนถ้าเวลาอีป้ออีแม่บอกให้จุ้งจะฟังอย่างเดียวถามว่าสงสัยก็สงสัยอยากให้ฮู้ก็อยากให้ฮู้แต่ด้วยความที่เป็นเด็กดีอ่ะคุณผู้ฟังเจ้าบ่ลึกอ่ะเปิ้นว่าจะไปเงี้ยจะอ่านมันบ่ดีเฮาก็คือบ่เงี้ยแล้วเนาะแต่บัดเดี๋ยวนี้เจ้าละอ่อนถ้าเกิดว่าเฮาบอกห้ามเปิ้นว่ามันบ่ดีจะอันจะต้องให้เหตุผลเปิ้นตัวและสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเปิ้นจะเป็นละอ่อนที่ลวกไปในอนาคต คือเปิ้นไปหาข้อมูลมาเจ้าว่าเรื่องเนี้ยที่เปิ้นสงสัยอ่ะเอาข้อมูลมาเอาหลักฐานมาเอามาตีมาแยงให้พอเลยเนี่ยหนูไปซอกมาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างเอี้ยหันก่อเอี้ยเนาะเปิ้นจะได้ต่อยอดนะเจ้าความฮู้ต่อไปในอนาคตแล้วเปิ้นก็จะปิ๊กมาพอกอยหมู่เฮาเฮาเขาเขาเนี่ยเจ้าที่เขาคะหน้าหมู่ไปตึงวันเนี่ยเนาะต้องขอบคุณนะเจ้า คณะครูนะเจ้าผู้ฝึกสอนแล้วก็โครงการจิ๋วตาไวเด็กวัยมันรู้เท่าทันสื่อแล้วก็ละอ่อนน้องๆจากโรงเรียนรีนาชลีวิทยาลัยกันตัวเจ้าสุดยอดกันของแต้เลยเนาะเอาละสปาเรื่องราวเจ้าที่จุ้งซับหลับมาในวันนี้ติดตามกันได้ที่รายการใจไข่เล่าของเฮากุ้นแรงวันศุกร์เลยนะเจ้าหรือจะเป็นโครงการแบบเพจเจ้า <laughs> ไว้เก่ารู้เท่าทันสื่อแล้วก็เพจศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินจริงกันตัวเนอมาเข้าสู่ในช่วงนี้เจ้าเข้าครัวของแจกปะเลอะปะเตอกองโคโลโคคนพร้อมจะแจกกันแล้วและวันนี้ขออนุญาตถามว่า กำในลักษณะจะใด ตี้เปิ้นต้องห้ามในก๋านโฆษณาตี้ฝ่าฝืนกฎหมาย คุณผู้ฟังจะได้ยินกำว่าอะหยังพ่อง บอกมาสักสามสี่กำ คุณผู้ฟังเจ้า พิมพ์กั๋นมาได้เลย บ่ต้องฟั่ง บ่ต้องฮี่ เพราะว่าน้องแอดมินแม่กอยตี้จะแจกของรางวัลกั๋นอยู่เนี่ยเนาะ กำลักษณะคำต้องห้ามในการโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมาย มีคำว่าอะไรบ้าง ขอให้ยกตัวอย่างมาสักสามกำเนี่ยเนาะ มากั๋นเลยเจ้า รัวๆ ในขณะตี้จุ้งก่ำลังถ้ากอยคุณผู้ฟังตอบกั๋นมาอยู่นี้นะเจ้า ขออนุญาตบอกโปรโมชั่นพิเศษจากโตโยต้าเจียงใหม่กั๋นก่อนเลยเนาะ โตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตั๋วใกล้ใจ๋ใกล้คุณเจ้า จะไปแอ่วตี้ไหนตังใดบ่ดีลืมนะเจ้า นำรถไปกวดเช็คซ่อมสร้างก่อนเลยก็แล้วกั๋นเน่อ เพื่อตี้จะได้หื้อมีรถสมรรถนะดีในก๋านเดินทางไก๋เจ้า โตโยต้าสนับสนุนหื้อทุกท่านได้ใจ๊รถใจ๊ถนนปลอดภัยเนาะ ส่วนท่านใดตี้จะถอยรถใหม่ป้ายแดงในช่วงนี้กับโคโรลล่าครอสนะเจ้า ดอกเบี้ยตั้งเก๊า 1.19% เต้าอั้น ถามไถ่กั๋นได้ตี้สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลเจ้า และก็ยังจะมีสาขาราชดำเนิน สาขาซูเปอร์ไฮเวย์ ต่างอำเภอจะมีตี้สันป่าตอง ฝาง และเกาะจอมตอง ต่างจังหวัดจะมีตี้ละปูน 053-202-009 ขอบพระคุณโตโยต้าเจียงใหม่นักๆ เลยนะเจ้า และเวลาเสี้ยงแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับทุกคำตอบ ขอบคุณผู้อำนวยการสถานีตี้ตักเอิ้นกั๋นเข้ามาในวันนี้เนาะ แล้วก็จุ้งยังบ่สามารถผ่อได้ในเรียลไทม์เจ้า ความจริงมันดีนะ อุปกรณ์ต่างๆ เหล่าเนี้ยเจ้าคุณผู้ฟัง แต่ก็จะสุงสังนึ่งนางกั๋นไปหน่อย เอาไว้จะไปกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็จะไปลักยิ้มคนเดียว ถ้าเกิดว่ามีผู้อำนวยการสถานีตักเอิ้นมาเนาะ ขอบคุณตี้ชมไลฟ์กั๋นในวันนี้ แล้วก็ส่งก๋ำลังใจ๋เมือหื้อกับจุ้งจา แล้วก็รายก๋านใจ๊ไค่เล่ากั๋นตวยนะเจ้า เอามา ขอบคุณผู้อำนวยการสถานีในก๋านฮ่วมลิงก์สัญญาณ ขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขอบคุณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณโครงการนี้เลย วัยเก๋าหูเต้าตันสื่อนะเจ้า และขอบคุณตี้อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นมาโดยตลอด โห ศุกร์หน้า 31 ธันวาคม ลองตายผ่อลอ จุ้งจะมาในรูปแบบใดจะได้ <laughs> แต่มาปะกั๋นอย่างแน่นอนเจ้า วันนี้ปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุล จุ้งจา ปวิชยา และน้องๆ ทีมงาน ปารายก๋านใจ๊ไค่เล่า ปิ๊กไปก่อนเน่อ มีความสุขทุกท่านทุกภารกิจ สุขสันต์วันคริสต์มาสอีฟกั๋นตวย สวัสดีเจ้า
เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ ทั้งข่าวสารและโฆษณา เช็คให้ชัวร์ก่อนนะ ก่อนใช้ก่อนแชร์ บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าวสาร โซเชียล วิทยุทีวี รับรู้ต้องมีวิจารณญาณ คุณพ่อคุณแม่ คุณลุงคุณป้า รับข่าวสารมาต้องรู้เท่าทัน ข่าวจริงหรือข่าวหลอก ต้องดูให้ออกก่อนแชร์ทุกครั้ง เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ ทั้งข่าวสารและโฆษณา เช็คให้ชัวร์ก่อนนะ ก่อนใช้ก่อนแชร์ ของใช้อาหารและยา เขาโฆษณาว่ามหัศจรรย์ กินใช้แล้วหายทันที มันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ ทางที่ดีต้องศึกษาดูก่อน
ไจ้ใค่เล่า